กรุงเทพประกันชีวิต ประกาศวิสัยทัศน์ใหม่ มุ่งสู่การเป็นอันดับหนึ่งด้านความใส่ใจ บริษัท กรุงเทพประกันชีวิต จำกัด มหาชน เปิดตัวแบรนด์แคมเปญใส่ใจ เชื่อมั่นในพลังของความใส่ใจในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นความมุ่งมั่นที่จะส่งมอบประสบการณ์ที่เป็นเลิศจากความใส่ใจ เพิ่มความอุ่นใจให้กับผู้ถือกรมธรรม์ด้านความมั่นคงในชีวิต ผ่านตัวแทนที่มีความจริงใจ เทคโนโลยีที่ทันสมัย รวมถึงการนำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการที่ดี เพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้า โดยมุ่งหวังให้กลายเป็นบริษัทประกันชีวิตอันดับหนึ่งด้านการใส่ใจ และมีการเติบโตอย่างยั่งยืน
วันนี้บริษัทกรุงเทพประกันชีวิตเปิดตัวภารกิจและวิสัยทัศน์ใหม่นะครับ เราจะเป็นบริษัทประกันชีวิตอันดับหนึ่งด้านความใส่ใจครับ Be the most caring life insurance company ครับ เราเชื่อในพลังของความใส่ใจครับ จริงๆ เบื้องหลังทุกๆกรมธรรม์นะครับ คือความห่วงใยที่มีให้กันและกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ากรมธรรม์เองเนี่ย ทำได้แค่ ถึงระดับหนึ่งนะครับ ในที่สุดความใส่ใจจากคนหนึ่งถึงอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นส่วนเติมเต็มที่ทำให้มันมีพลัง ทรงคุณค่านะครับ แล้วก็ในองค์กรกรุงเทพประกันชีวิตเองเนี่ยเมื่อเราทำงานด้วยความใส่ใจนะครับ งานเรามักจะดีมากมากยิ่งขึ้นนะครับ เราก็อยากจะขับเคลื่อนองค์กรของเรา ตัวแทนของเราพันธมิตรของเราด้วยความใส่ใจร่วมกันครับ
สำหรับการเปิดตัวแบรนด์แคมเปญในครั้งนี้จะถ่ายทอดผ่านภาพยนตร์โฆษณาสองเรื่องที่หยิบเอาเรื่องราวความใส่ใจในครอบครัวในยุคที่เทคโนโลยีมีผลกับชีวิตของผู้คนจนบางครั้งอาจจะละเลยความสัมพันธ์กับครอบครัวไปบ้าง และอีกหนึ่งเรื่องเป็นบริการเสริมจากกรุงเทพประกันชีวิตที่ลูกค้าให้ความชื่นชอบเป็นอย่างมาก คือบริการ Driving Home และ Home Healthcare เป็นการดูแลใส่ใจลูกค้า หากลูกค้าเจ็บป่วยต้องไปโรงพยาบาล หรือมีการต้องพักรักษาตัวต่อที่บ้าน สามารถรับชมพร้อมกันได้ในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ผ่านช่องทางสื่อต่างๆ โดยกรุงเทพประกันชีวิตยังคงเดินหน้าสร้างสรรค์สิ่งดีๆอีกมากมาย เพื่อส่งมอบให้กับลูกค้าด้วยความตั้งใจ เพื่อให้แบรนด์กรุงเทพประกันชีวิตเป็นที่หนึ่งในใจของผู้บริโภค
ตัวโฆษณาใหม่ของเรานะคะ ก็จะมี สอง เรื่องด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นตัวยาวที่ได้บอกเล่าเรื่องพลังของความใส่ใจนะคะ ที่กรุงเทพประกันชีวิตวันนี้อยากจะบอกแล้วเราก็เชื่อว่าความใส่ใจอะค่ะ มันเริ่มต้นได้ง่ายที่สุด แล้วก็ดีที่สุด แล้วก็ทรงพลังที่สุด นั่นคือเริ่มต้นที่ครอบครัวของเรา เริ่มต้นที่คนใกล้ตัวของเราค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งจะเป็นตัวบริการเสริมนะคะ ที่ต้องบอกว่าก็มาจากความใส่ใจของกรุงเทพประกันชีวิตที่เรา คิดมาแล้วเราอยากเอามาช่วยนะคะ ให้กับลูกค้าทุกคน เพราะว่าลูกค้าทุกคนมีความตั้งใจเหมือนกันละค่ะอยากจะดูแลใส่ใจคนที่เรารักเนาะแต่ว่าด้วยภารกิจใด ๆ ด้วยสิ่งที่เขาต้องทำในวันนี้ ตรงนี้ก็อาจจะทำให้เขามีความตั้งใจนั้น แต่ว่าอาจจะดูแลไม่ได้เต็มที่เราจึงมีบริการเสริมตรงนี้มาให้ด้วยค่ะ
ก็สำหรับท่านลูกค้านะครับในการที่จะ ดูแลคนที่ท่านรัก ดูแลตัวเองในยามที่ท่านเจ็บป่วยนะครับ กรุงเทพประกันชีวิต ซึ่งประกอบด้วยทั้งบริษัท แล้วก็ฝ่ายขายตัวแทนประกันชีวิตของกรุงเทพประกันชีวิตนะครับ พร้อมที่จะดูแลท่านนะครับเเราดูแลด้วยกัน ด้วยคนในครอบครัวและก็ด้วยบริษัทประกันชีวิตนะครับ เป็นการดูแลที่จะช่วยเสริมเติมเต็ม แล้วก็ให้ท่านมีความอุ่นใจมากที่สุดครับ ความตั้งใจของบริษัทกรุงเทพประกันชีวิต ก็คือการเป็นบริษัทประกันชีวิตอันดับหนึ่งด้านความใส่ใจ Be the most caring life insurance company ครับ
พอเราแก่ตัวมาก็อาจจะต้องใส่ใจในในระยะห่างที่เรามีให้เขาเติบโตไปในแบบของเขา
อืม
แต่ว่าในความเป็นแม่อะค่ะความใส่ใจเนี่ยมีมีมากับพร้อมกับ
อยู่ตลอดเวลา
วันแรกใช่ตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายเราต้องใส่ใจเขาตลอด
เยี่ยมมาก
ใช่ค่ะ